สวัสดีครับ เรากำลังจะทำรีวิวนะครับ ตัวนี้ก็คือ V-Box Industrial Gateway นะครับ เชื่อมต่อนะครับ เป็นสายสื่อสารนะครับ อาร์ เอส สี่แปดห้า ด้วยโปรโตคอล Modbus RTU นะครับ ตัว Digital Meter ตัวนี้นะครับจาก เอ บี บี นะครับ เป็นรุ่น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม นะครับ แล้วก็มีเลข สิบสอง ข้างหลังด้วยนะนะครับ ก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรดี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สิบสอง แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราใช้โปรโตคอล Modbus RTU นะครับ โดยที่ใช้ฟังก์ชันนะครับ เป็น slave all function ตัวนี้นะครับ เรามี ซี ที นะครับ current transformer แล้วก็ตัว clip amp นะครับ เพื่อเป็นการเทียบนะครับว่า clip amp เนี่ยวัดแรงวัดกระแสเนี่ยตรงกับ digital meter หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเบราว์เซอร์นะครับง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้เราเปิดเบราว์เซอร์เข้ามาที่ v box net นะครับค่อย enter เข้าไปนะครับโอเค ระหว่างเบราว์เซอร์กำลังเข้ามานะครับ ตัวนี้ Industrial Gateway นะครับ เชื่อมต่อนะครับกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยวิธี ผมแชร์ Hotspot จากมือถือนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือถ้าเกิดท่านจะเสียบสายแลนก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมใช้วิธีการแชร์ Hotspot นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไร ตัวนี้เป็นสาย power เฉยๆนะครับ สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้นะครับ serial port นะครับที่ คอม หนึ่ง ของ V-Box ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ถูก setting ให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Digital Meter นะครับ ซึ่งจริงๆเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่มีโปรโตคอล Modbus RTU นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้รุ่นที่เสียบสายแลนก็ต้องเป็น Modbus ที ซี พี slash ไอ พี แบบนี้นะครับ เป็นต้น ตอนนี้เราจะเห็นว่าเรา setting ตัว Digital Meter ให้เป็น Single Phase นะครับ แอล เอ็น นะครับ คือ Single Phase นะครับ เป็นโวลต์ per phase ใช่ไหมสองร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง ประมาณนี้นะครับ สามสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ และความถี่เฮิร์ตก็อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตนะครับ ตอนนี้กระแสไม่มีเลยนะครับ โอเคไหม ตอนนี้พอเราเข้ามาที่เบราว์เซอร์ได้เนี่ย นั่นคือเรียกว่า VNet System นะครับ เราคลิกตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราจะมีจุดเขียวๆ ดูนะครับ จุดเขียวๆตรงนี้นั่นหมายถึงว่า V-Box ตัวนี้ออนไลน์อยู่นะครับ เราคลิกเข้าไปที่จุดเขียวๆนั่นคือ V-Box นะครับ ตรงนี้ชื่อ Real Time Data นะครับ เราคลิกเข้ามาที่แท็บตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นการสร้างกลุ่มนะครับ เราสร้างสมมุติเรามีมิเตอร์หลายตัวแล้วก็สร้างกลุ่มไว้ สมมุติเราชื่อ Digital Meter เบอร์เก้าอ่าสมมุตินะนะครับ โอเค เราได้แล้ว Digital Meter เบอร์เก้าในเนี้ยนะครับ ตอนนี้เรามีค่าดูนะครับที่ พารามิเตอร์นะครับ โวลต์เฟส A สองสามหนึ่งจุดห้า แล้วก็ Hz สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ เชื่อมต่อที่คอมหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่านี่คือ address บน Modbus อาร์ ที ยู นะ ลองแอบแอบดูตัวเลขอ่าตรงนี้เห็นเห็นไหมครับ อ่ามิเตอร์ตัวนี้เมื่อเราอ่าอัดคลิปผ่าน ตัว มือถือนะครับ มันจะเป็นตัวเลขวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย มันจะเป็นตัวเลขที่นิ่งนะครับ ไม่ไม่ไม่กระพริบแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้มันจะวิ่งสามบรรทัดวนๆอย่างนี้นะ ในในกล้องอ่าโอเค เลขตัวเลขใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นว่า ห้าสิบจุดศูนย์สองอ่ามันจะ ตามหลังกันนิดหน่อยนะครับ นิดเดียวนะครับ สองสามหนึ่ง สองสามสองจุดหกอ่าตัวนี้ ตัวเลขชัดเจนเห็นไหมครับอ่านี่คือ real time นะครับ คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ เป็น เครื่องเปล่าๆนะครับ ก็แค่ต่อ อินเทอร์เน็ตด้วยการแชร์ hotspot นะครับ เท่านั้นเอง ตัวนี้ตัวเลขตรงกันแล้วนะครับ กระแสศูนย์แอมป์นะ เราลองดูตรงนี้เราลองดูนะครับ แล้วเราเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมศูนย์แอมป์เหมือนกันนะครับอ่าเราเปิดเลย นี่ครับ เปิดกระทะ ปึ๊บ ขึ้นมาแล้วครับ สี่จุดสองเก้า นะครับ ในคลิปแอมป์เราขึ้น สี่จุดสามหก สี่จุดสามเจ็ด โดยประมาณนะก็ขึ้นอยู่กับค่าของเครื่องมือ บนหน้าจอเราขึ้นเลยทันทีแอมป์เฟส A ขึ้นเท่าไหร่ครับ สี่จุดสองหก ไปใกล้ๆปึ๊บ เป็นไงบ้าง ชัดเจนไหม นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว คู่มือนะครับ เราจะมีคู่มือเทียบ address นะครับ จะเป็น จากผลิตภัณฑ์นะครับ เขาจะให้เรามา อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับ เขาจะบอกว่า communication register นะครับ เราจะ map ตามนี้นะ standard เราจะเป็น Modbus อาร์ ที ยู นะ เป็น half duplex ด้วย มี baud rate ที่เท่านี้เท่านี้นะครับ แล้วก็ใช้ Modbus function ศูนย์สาม read holding register นะครับ data type ทั้งหมดจะเป็นแบบ floating นะครับ และนี่คือ address ของเขานะครับ เราจะเลือกดูที่ watt total นะครับ หรือเราจะดูที่ วี อาร์ นะครับ power factor average power factor per line นะครับ volt line to line นะครับ หรือว่า volt line to neutral ก็ได้ current นะครับ เป็น current total หรือ current per phase frequency นะครับ มีวัตต์อ่าแล้วก็ load load out นะครับ อ่านี่ผมปิดปิดก่อนนะ ในน้ำเดือดปึ้ง อ่าลองดูก่อน อันนี้ก็คือให้เห็นว่าถ้า digital meter ตัวไหนนะครับ มีตาราง map address ให้เราแบบนี้นะครับ เราก็ดึงขึ้นได้แน่นอนนะครับ โอเค อันนี้จะเห็นว่ากระแสศูนย์เลยพอเราปิดใช่ไหมครับ อันนี้ก็ศูนย์เช่นกัน อันนี้ก็ศูนย์เช่นกันเอาเปิดไหม เปิดปุ๊บนะครับ กินเท่าไหร่ครับ สี่จุดสองเก้า นะแต่นี้ถ้าเกิดเราอยากจะแสดงค่าละเอียดเราก็แค่เข้าไป edit นะครับ แล้วเราก็นะครับไปปรับ digit ข้างหลังมันเท่านั้นเอง เมื่อเราได้สัญญาณนะครับ ตัวไม่ว่าจะเป็นกระแสความถี่แรงดันนะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับเบื้องต้นนะครับในการตรวจเช็คค่าในการสื่อสารนะครับ จากนั้นเราสามารถนำนะครับข้อมูลเหล่านี้แสดงเป็นรูปกราฟิกนะครับหรือเรียกว่า SCADA on Cloud นะครับเราก็จะมีเมนู Service แล้วก็ Cloud SCADA แบบนี้นะครับ จะเข้ามาหน้าใหม่แบบนี้นะครับ หน้านี้เป็นโปรเจกต์เดิมนะครับที่ มี address อะไรเรียกว่าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราแค่จะทดลองนะครับ เช่นสมมุติว่าเรามาดูเครื่องมือด้านฝั่งนี้นะครับ สมมติว่าเราต้องการ กระแส นะครับ ตอนนี้มันขึ้น สี่สิบ กว่า สี่แอมป์ใช่ไหมครับ เราก็สมมุติว่าเราใช้ ลองดูก่อนนะ กระแสจะขึ้น สี่ ประมาณ สี่ แอมป์นะครับเราก็ใช้ตัวบาร์ก็ได้ใช้ bar graph นะครับ อย่างนี้หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวมาคลิกโป๊ะๆนะครับ เราเลือก tag ก่อนนะครับ tag ของเราเนี่ยหรือ address เนี่ยเราเลือกที่สมมติเลือกที่กระแสนะครับ phase A ตัวนี้นะนะครับ กดโอเคมา แล้วเราก็มีการ config ข้างในอีกนะครับนะครับว่า นะครับเป็นประเภทไหน ปรับหมุนหรืออะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็ low limit ที่ศูนย์ up limit ที่ ห้า อย่างนี้แล้วกันนะครับ กด save แค่นี้เองนะครับ เราจะได้ ค่ากระแสมาโชว์ตรงนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ค่าแรงดันด้วย ความถี่ด้วย ก็เพิ่มนะครับ จะเป็น ring chart pie chart อะไรได้หมดเลย อันนี้เราทดลองดูนะครับ กด save นะครับเรียบร้อย save successful ไปนะครับ กด browse นะครับ หรือ view นี่คือการออนไลน์นั่นเองนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถดูนะครับบนมือถือได้นะครับ บนเบราว์เซอร์ได้นะครับ ตอนนี้กราฟิกมาแล้วโหลดมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะ เราดูตรงนี้นะ ให้เห็นนะครับ กราฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้ศูนย์อ่าตอนนี้เราเปิด เปิดเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไง นี่ขึ้นเลย ดูตัวเลข ซูมเข้าไปดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขเขาจะขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ สี่จุดสองแปด สี่จุดสองเก้า อ่าซึ่งเป็นไงครับ ตรงกับค่ากระแสไหม ตรงกันนะซึ่งถ้าเกิดมันตัวเล็กตัวใหญ่เราก็เข้าไปแก้ไขได้นะครับอ่าสมมติเราผมขยับมาที่ตรงนี้ เอาไว้ใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ ขยายใหญ่หน่อยปึ๊บอย่างนี้ก็ได้นะอ่าสมมติเราให้เห็นชัดๆเลย กด save แค่นี้เองนะครับ เป็นการ edit นะ กด save ปึ๊บแค่นั้นนะครับ โอเค กลับมาที่เบราว์เซอร์ กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ เพราะนั้นแปลว่าเราสามารถ edit ที่ไหนก็ได้นะครับ เป็นไงครับ ค่าขึ้นเลยนะตัวนี้เห็นไหม ถ้าเราปิดนะ ปิดปึ้ง อันนี้คือ real time เลยนะนะครับ กระแสศูนย์ นะครับ แล้วก็บาร์แสดง ระดับของกระแสหายไปนะครับกดสตาร์ทใหม่ มาแล้วนะครับ สี่จุดสาม นะครับ สี่จุดสามหนึ่ง แสดงเลยทันทีแบบนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการ Monitoring นะครับ Power นะครับ Energy ครับโดยผ่าน Digital Meter นะครับ ซึ่งสะดวกง่ายรวดเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวนี้เรามี ซี ที ที่เป็นแบบ Split Call เข้าไปคล้องได้โดยที่ไม่ต้อง stop ระบบนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อความปลอดภัยถ้าเลือกได้ก็ควรจะปิดระบบนะครับแต่ถ้าเป็นระบบที่ซีเรียสก็ต้องมีการวางแผนปรึกษากันในทีมงานวิศวกรนะครับ แล้วช่างผู้เชี่ยวชาญในการปฏิบัติงานนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ